สวัสดีค่ะใส่คันเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนดาหรือว่าน้องนี่อีกแล้วจ้า location คุณหน้าคุณตาคุณเคยไหม เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ นั่งรอยายตูนอยู่ วันนี้หลังจากที่อ่านคอมเมนต์นะการไปเที่ยวนู่นนี่นั่นโน่นการ match การอยู่กับยายตูนเนี่ย คนชอบฉันก็เลยวันนี้วันว่าง อยากจะ shopping girl อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าจะชวนยายตูนเขาไปช่วยกันเลือกเสื้อผงเสื้อผ้าต่างๆนานาอะไรอย่างงี้จ้ะแต่ว่ารอนางอยู่เนาะนัดไว้บ่ายโมงตอนนี้บ่าย 2ละ
นาฬิกาสวยมาก
สวยหน่อย เพราะว่านี่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจ้าพี่สาวของ
Maimo watch flow
นี่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เอาจริงนะ ตัวเรือนเขามาด้วยกัน3สีค่ะ Metallic Black Vanilla Cream Sky Blue และมีสายที่เข้ากันได้หมดอีก 3 สีนี่แบบที่น้องแนนใส่อยู่นะคะ ก็คือเป็น Sky Blue นั่นเองค่ะ แล้วหน้าจอ AMOLED เนี่ยขนาด 1.6 นิ้ว ตัวเฟรมค่ะ เป็นสเตนเลสทั้งหมดด้วย แล้วล่าสุดนะเขาอัปเกรดชิปจ้ะ ก็คือว่าประสิทธิภาพในการแสดงรูปเนี่ยคือเลิศเวอร์เขาออกแบบมาทันสมัยมากขึ้น คือแบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็เข้ากับแฟชั่นตอนนี้เนี่ยนะคะ หน้าปัดนาฬิกามีให้เลือกมากถึง 100 แบบ แล้วก็มีถึง 6 สีให้เลือกด้วยกันนะคะ อีกทางนะคะ หน้าจอเนี่ยยังเป็น Always On Display มีให้เลือกมากกว่า 60 แบบ และชอบโหมดนี้ที่สุดเลยคือเป็น AI Stylish Face บนหน้าปัดนาฬิกา เพื่อปรับให้เข้ากับไลฟ์สไตล์การแต่งตัวของเรา อีกทางเขายังมีโหมดกีฬานะคะ 116 โหมดนั่นเองค่ะ อีกทั้ง GPS ในตัวแล้วก็ตรวจสุขภาพต่างๆ ได้ด้วย อันเนี้ยคือตรวจได้นะ คือออกซิเจนในเลือด การนอนนะคะ แล้วก็ความเครียดในเลือดด้วย โอ้โห ตายกว่านาฬิกา แล้วยังมีโหมดเนี้ย อันนี้แนนชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าแจ้งเตือนการมีประจำเดือนของผู้หญิงเราด้วยค่ะ แอบกระซิบนะ เขาจะแจ้งเตือนนะคะ ช่วงเวลาที่แบบตกไข่เอยอะไรเอยการมีเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยคือเลิศมาก แล้วการดีไซน์แบบนี้นะคะ คือเป็นแบบมินิมอลเข้าได้กับทุกสไตล์ทุกลุคเลย และด้วยความที่เป็นกรอบนาฬิกาสแตนเลสแบบเนี้ยคือเพิ่มภาพลักษณ์แบบลุคพรีเมียมสุดๆ คือด้วยความที่เป็นสแตนเลสอ่ะเขาก็จะทนทาน พวกแรงขีดข่วนต่างๆ นานาเนี่ยคือแบบว่าทนเวอร์ แล้วเป็นสแตนเลสมันก็จะวิบวับวิบวับวิบวับสวยมากเลย แล้วหน้าจอนะ คือแบบว่าสามารถเปลี่ยนเป็นรูปเรา หรือว่าเป็นรูปที่เราอยากจะใช้อะไรก็ได้จ้ะ มาสวยขนาดนี้น้องยังทน ทนมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าสามารถใช้งานนะคะ ได้ในโหมดปกติเนี่ย 12 วันเลย พร้อมทั้งการออกกำลังกายก็คือแบบอยู่ยาวนานเวอร์ แล้วก็คือสามารถอยู่ได้สูงสุดถึง 20 วันนะคะ หลังชาร์จเพียง 1 ครั้ง กันน้ำลึกสูงสุด 50 เมตร เป็นเวลา 10 นาที สามารถควบคุมเพลงและกล้องเนี่ยจากระยะไกล รวมถึงการค้นหาโทรศัพท์ของเราเนี่ย ใครขี้ลืมเนี่ยจัดหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่า
Maimo watch flow
เราสามารถหาโทรศัพท์ได้ผ่านทางนี้ด้วยนะจ๊ะ เรียกได้ว่าครบครันมากดีไซน์สวยนะคะ ฟังก์ชันแน่น แล้วก็เข้ากับทุกคนด้วยค่ะ นี่ อ่ะอีตูนอยู่ไหน ขายของจบละ ตูนยังไม่มา ต้องซื้อให้ตูนใส่เครื่องหนึ่งละ จะได้รู้เวลา ท้ายแล้วนะคะดิฉันก็ต้องวนเข้าไปรับยี่ตูนก็นั่งลืมตื่นลืมอะไร
ฉันไม่มีนาฬิกาปลุกอีดอกโทรศัพท์ฉันก็พังแบตก็หมดนาฬิกาก็ไม่มี
เอางี้นะเดี๋ยวซื้อ Maimo ให้จริงๆละ
ฉันเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาไงแกต้องแบ่งเวลาให้ฉันบ้าง
อ่ะเดี๋ยววันนี้จะพาคุณน้องตูนนะคะไปช้อปปิ้งนะคะ
ฉันชอบช้อปปิ้งมาก
ฉันรู้ว่าเธอชอบช้อปปิ้งฉันก็เลยจะให้เธอมาช่วยฉันเลือกเสื้อผ้าเราไปช้อปปิ้งแบบไม่อั้น
อุ้ยรถอะแบบงบกี่ล้านพูดมาเลย
พูดเลยว่าไม่มีจำนวน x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  ไปเลย
ฉันชี้หล่อนคือต้องใส่เลยนะฉันจะชี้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 อย่างนี้เลย
ไป ได้
มึงจ่ายไม่ไหวแน่เพราะกูจะเลือกตัวแพงๆ
ยังไม่รู้ไงว่ากูพาไปที่ไหน
อะไร
เป็นแหล่งเสื้อผ้าที่ใหญ่มากในประเทศไทยที่หนึ่ง
พารากอน ไอคอนสยาม
ใหญ่กว่านั้น
ฮะ
ใหญ่มากเป็นแหล่งรวมเสื้อผ้าแฟชั่น
มีที่ใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
ใหญ่มาก
พาตินะ
พูดเลยนะว่าเสื้อผ้าอยู่ตรงนั้นประมาณล้านล้านชิ้น
ไม่มีแล้ว
ฉันพูดเลยเดี๋ยวฉันพาไปดู
โอ๊ย
และแล้วก็ถึงฉันบอกแล้วว่าแหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดเสื้อผ้าแฟชั่นหลากหลายล้านล้านตัวจะเชื่อฉันยัง
ฉันเชื่อกันละเพราะว่าฉันเคยมาแล้วมาบ่อยด้วย
อ้าว
มันไกลบ้านฉันแกก็บอกฉันสิว่ามาปัฐวิกรณ์ฉันจะไม่ต้องแต่งตัวเวอร์
ไม่ได้เราจะต้องสวยเราต้องดูดีไอ้เอ๊ะเราจะช้อปปิ้งกันฉันจะไปยุโรปทีนี้แกช่วยหาเสื้อผ้า match look ให้ฉันหน่อยแค่นั้นแหละ
คือแกจะใส่ชุดปัฐวิกรณ์ไปยุโรปคืออัปเกรดนะ
อัปเกรดอยู่แล้วเอาแบบ5 บาท 10 บาทให้ฉันใส่แล้วดูแบบเป็นแสนเป็นแสนภาษาบราซิเลียน
ดูแพง แกช่วงนี้แกอินอะไร
ได้หมดไม่อินไม่มีธีม
งั้นฉันอินเอง ฉันจะหาสไตล์ Y2K ให้แก ได้ไหมเพราะว่าวินเทจมันง่ายสุดๆเลยที่นี่สีชนสี match and ไม่ mix mix and ไม่ match
โอเคไป
ไป
ตรงไหนอะชุดไหน
โอ้ยมันก็ต้องสุ่มๆที่เนี่ยมันเหมือนกล่องสุ่มกล่องอะไร
กล่องสุ่มเหรอ
และไซส์แกยากส่วนมากมีแต่ไซส์ฉันว่าฉันเป็นนางแบบไง
ฮะ
แกผอมเกิน
แกเรามี trick ไหม trick ในการรื้อค้นน่ะ
ฉันมี
ยังไง เฮ้ย trick เหรอ
trick ปะ นี่คือ trick ฉัน
trick มันต้องเลือกจากลายสีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเห็นปะฉันจะเจอไหมวะ
แกเนี่ยออกดูแนว Y2K อยู่
ฮะ
มึงไปไหนนะ
ปารีส
เนี่ย Parisian สุดๆเนี่ยดอกทิวลิปดอกเดซี่ดอกอิตาลีรองชองเนี่ย
ลองจอง
<laughs> อุ้ยสวยมาก
ครูสอนภาษาไทยค่ะ
คุณหนูค่ะ
เอาไหม ตูน
เฟนดุ
จริงไม่จริงไม่รู้
แต่ว่ามันเหมือนไหนแกลองสวมสิ
เฟนดุ แกมันเสื้อกันฝน
มันไม่เห็นมีกราเลยนี่ไง Made in Italy แก
มันจริงหรือเปล่าฉันไม่รู้หรือว่าเราจะแบบเจอเพชรในกลองนี้
เพชรในโคลนตมถูกต้อง
อุ้ยแกสวยเลย
สวยมากสวยมากแกฉันมีกระจกให้แกส่อง ใหญ่ไหม
ถ้าใส่นะ1 นาทีอะ
ทำไม
เปียกแล้วนะแล้ว
เอาหรอ
ไม่ได
หรือว่าแก้จะถือเฉยๆก็มีเฟนดิไง
อ๋อมันมาตะโกน
อ๋อเรื่องมาอีกอีนี่ มา
หาใหม่หาไม่
หาไม่ อากาศที่นู่นเท่าไหร่
10 องศา
ช่วงเนี้ยสไตล์ที่กำลังมาคือเป็นบุ้ง feel บุ้ง
แต่น่ารักนะถ้าเกิดฉัน match กับกางเกงเอ้ยรองเท้าบูทอะ
จริง
น่ารักเลย
ใช่
อ่ะฉันเชื่อแกฉันทุบ
จริงเหรอ
โอ๊ยฉันคันแล้วเนี่ย
จบ
แต่ว่าไม่เป็นไรฉันยอม
นาฬิกามันมีอันนี้ไหมคาโมไมล์
<laughs> ไม่มี
แก้คันเอาไม่มีเหรอนึกว่ามันมีทุกอย่าง
แต่เขามีที่วัดนะออกซิเจนฉันตอนนี้ดีอยู่หรือเปล่า
วัดว่า อุ๊ยแกรักสุขภาพ healthy อ่ะ วัดได้เลยเหรอ
วัดได้
รอดอ่ะฉันวัดจากอะไรเดีย
อ้าวอุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะตัวนี้น่ารักจริง
เอ้ยตัวนี้น่ารักจริง
ตัวนี้น่ารักจริงไม่ล้อเล่น
อ่ะ ฉันคอตัวนี้มากกว่าตัวนั้น
อ่ะฉันเคาะ
อ่ะฉันคอด้วย
อันนี้ตัวบุ้งไม่เอาฮะ500หรือว่ามันยังอยู่ใหม่คัดแล้วคัดมาแล้วก็เลยราคา5ตุ่ม
บุ้งไม่เอา หุยเป็นแกมากสวยนะ890
ตะโกนเรียกฉันอยู่อะ
ใช่แล้วก็ดูหนาดูอุ่นด้วยคือดูไม่เป็นหวัดง่ายๆเนี่ยเราแบ้ข้างอย่างเงี้ยคือมันแบบส่งเสริมความเป็นผู้ดีเว้ยเฮ้ยแล้วเสริมลายบาเลนเซียกาเวอร์
ฉันรู้แล้วเวลาฉันไปช้อปปิ้งอ่ะฉันควรจะอีตูนจริงๆเพราะมันฉีดเก่ง
ต้องฉีด
หรือว่าอาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่แกควรจะเป็น
ค่ะ มันต้องเป็นเนาะ
นักฉีด
นักฉีดฉันจะสร้างแอปพลิเคชันเลย
อยู่ตามร้านค้าทุกประเภท2 บาทเริ่ม
โอ้ยถูกมากถูกสุดๆ
เราสู้ตายในการหา
แกขึ้นไปสิแกขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปเลย
เทนโค้ดอะไรไป
อุ๊ยแอบน่ารักชอบเนี่ยเป็นแก
หนา แกมันวินเทจเกิน
โอ้ แกฟังนะเสื้อผ้ามือสองแกจะเอาคอลเลกชันล่าสุดเลยมั้ง
มันจะมีแบบไม่ได้วินเทจมากมันจะเป็นแบบ feel minimal minimal เลยมึงไม่ได้สักตัว
สิ่งนี้คืออะไรอ่ะ เสื้อกั๊กแบบมีหู
แก Y2K
Y2K ลองดิ
Y2K มากแกที่บ้านแกมีผ้ากันเปื้อนยัง
เต งสนใจดูก่อนได้นะจ๊ะผู้ชายหล่ออยู่นะทีเดียว พี่แนนได้ยัง ซื้อเข็มขัดก่อน ซื้อให้เตงค่ะอุ้ยสวยมากแม่อันเท่าไหร่เนาะ เป็นชั้นมาก แกดูสิมันเป็นคิตตี้มันเหมือนอะไรรู้ป่ะของบลูมารีนเว้ยน่ารักมาก
เราจะหาเจอไหม กระโปรงลายสก๊อต
ยายแนนอย่าเดินไปทางนั้น
ทำไม
ร้อน เข้ามา น่ากลัวหัวใจเต้นเร็ว
แกไม่รู้หรอกว่ามันเร็วแค่ไหนถ้าแกไม่มี
MaimoWatch flow
ก็คิดไปก่อนไงเป็นคนแบบ panic อะแบบเฮ้ยอยู่ร้อนใจเต้นเร็วไม่ได้ไม่เลิศ
ปกติแกนอนหลับลึกปะ
โอ้โห แค่มีเสียงจุ๊ฉันตื่นเลย
ไม่ได้นะยายตูนถ้าแกมี
ทำไมแก
Maimo watch flow
เขาจะรู้นะว่าแกหลับลึกแค่ไหนแกหลับเท่าไหร่ยังไงอันนี้คือเหมือนแบบพยาบาลคู่ตัว
แต่ถ้าวันไหนฉันเหนื่อยมากฉันหลับเหมือนตายอะคนปลุกยังไงก็ไม่ตื่น
ใส่ไว้ Maimo Watch จะปลุก Maimo Watch Flow
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากได้อะ
แกช่วยหากระโปรงลายสก๊อต
จริงนะถ้ามึงอยากได้กระโปรงลายสก๊อตอะไปบ้านกูมีเป็นร้อยตัวกูเป็นลูกอีกระโปรงลายสก๊อต
ใช่ได้กระโปรงลายแกนึกภาพตามนะกระโปรงลายสก๊อตใส่เสื้อคอเต่า แล้วก็ใส่ trench coat ตัวใหญ่ๆเป็นขน แล้วก็ใส่ถุงน่องสีดำซีทรูยืนอยู่ตรงปารีสหอไอเฟล
ไม่เต็มนี่แต่งตัวเหมือนคนไม่เต็ม
ก็สวยดีอ่ะ
<laughs> ไปยืนอะไรบนหอไอเฟลโอ้ตาย
อันนี้น่ารักไหม
น่ารักมาก
จบตากูดีจริงๆหรือสีขาว
ชอบอะไรแบบนี้ เอาสิ โอ๊ยสีขาวเหมือนอะไรรู้ปะและ
กุ๊กเหรอ
เชฟ
กุ๊กกุ๊ก
และจะทุยอ่ะ
หรือขนนี้ขน
อุ้ยคนน่ารักแต่ฉันเหมาะกับอะไรแบบนี้ คือมันเป็นแบบ Y2K อ่ะ แนนถ้าแนนจะไปปารีเซียงเนี่ยแนนต้องใส่บูทและร้านนี้เป็นบูทที่ดังที่สุดในปัฐวิกรณ์ชื่อร้านว่าบูทตัวแม่สายฝอปารีเซียง
โอ้โห หนังแก้ว
ใช่
หนังแก้วนี้
ลุคนี้แหละถูกต้องที่สุด
มีไซส์ไหมคะ
คู่ละเท่าไหร่คะคุณแม่มือหนึ่งหรือมือสองจ๊ะ
เป็นเงินมือหนึ่งจ้า
งานมือหนึ่งนะจ๊ะที่นี่
799ค่ะ
799
799สวยมากสวยมากคือไม่มีที่ติเอาจริงๆปะคู่ที่ใส่อยู่สีเขียวมีนะดู drop ไปเลย
โอ้โห
คือมันจึ้งคือเอาจริงๆเหมาะกับชุดนี้เดินที่นี่ได้เลยไม่ผิดทุกคนจะมองและชื่นชมลงรูปแล้วกดไลค์อย่างต่ำถึงแสนยอดวิวมากถึง1 ล้านวิวใน YouTube ถ้ามึงใส่คู่นี้
กูซื้อตั้งแต่บอกว่าสวยมากคำแรกแล้ว
สวยสวยสวย ยายแนน
ว่า
ตัวเนี้ยเหมาะกับแก
ตอนไหน
ฉันสแกนแล้วฉันเป็น fashion icon ตัวแม่ฉันสแกนแล้วตัวนี้เหมาะแกต้องเชื่อฉัน
แก เราจะเข้าหอนาฬิกาฉันน่ะ
ฉันลืมดู
แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าฉันมีระบบ AI Stylish Face จ้าเดี๋ยวทำให้ดูถ่ายรูปแบบนี้ตูนหน้าปัดที่หลากหลายกดเลย บวกถ่ายรูป แชะใช้รูปนี้เขาก็จะไปประเมินจ้าว่าจะเหมาะอุ้ย
อ๋อ
เอ้ย
วอลเปเปอร์หรอ
เลือกได้เลยว่าแกอยากได้ลายไหนยังไงแล้วเป็นสีเดียวกับชุดนะแก
ไหนแกลองเลือกดิลองเลือกลายหนึ่ง
นี่
หุย
นี่จ้ะ
นานหมดแล้วว่า
Maimo watch flow
แกชุดนี้ไปใส่ตอนไหนอะแล้วก็
ใส่จิบชาตอนเที่ยง afternoon tea อะไรอย่างไง
สะบัดกระโปรง
ใช่
โอ้ยเอา
มือขอล้าง
นี่ล้างเดี๋ยวกูล้างด้วยจริงๆมาที่เนี่ยนะคะก็ต้อง
เออ พอละ
ล้างมือด้วยหลังจากกับเพราะว่าเสื้อผ้าแบบด้วยความที่เป็นของมือสองอะไรอย่างเงี้ย
มาเทให้ อุ้ยอุ้ยโทษ
ไม่เป็นไรนาฬิกากันน้ำลึก50 เมตรนาน10 นาทีอันเนี้ยเรียกว่าจิบจิบล้างได้เลยมา
ฮะ
เนี่ยลงไปเลยเนี่ยเขย่าได้เลยเนี่ยใช้ได้ปกติ
ถามจริง เฮ้ย
ไออันนี้ไม่กัน วันนี้ก็ได้ของแน่นๆนะคะ
ฉันได้มาด้วยนิดๆหน่อยๆ
ก็บอกแล้วว่ามาที่นี่นะเป็นแบบแหล่งรวมเสื้อผ้ามากกว่าล้านล้านชิ้น
เยอะมากจริงมึง
เยอะฉันว่าเยอะกว่าล้านล้าน
คือมันหาไม่ทั่วมันเหนื่อยเกินหา
คือต้องบอกอะขนาดนี้มาตอนช่วงแดดไม่แรงนะแต่ก็เดินไป2
เออ
ชั่วโมงก็ถือว่าตอนนี้ไมเกรนขึ้นแล้ว
<laughs>
เพราะว่า Maimo Watch เตือนแล้วว่าหัวใจเต้นแรงเกิน
เฮ้ยเก๋มากอะ
ต้องกลับบ้านไปพักแล้วแต่เอาอย่างนี้วันนี้ก็ขอบคุณน้องตูนนะคะ
ขอบคุณพี่แนน
น้องตูนหรือพี่ลี่นะคะที่วันนี้มา
<laughs>
match look เสื้อผ้าให้น้องแนนนะคะส่วนใครเนี่ยที่ต้องการของเสื้อผ้าแฟชั่นหรือว่าวินเทจต่างๆนานาเนาะก็มาเดินที่ปัฐวิกรณ์ได้เขาเปิดทุกวันใดๆขนาดนี้ว่าวันหยุดเขาก็เปิดอ่ะเดี๋ยวไปดู
เออ
match look กันตอนนั้นไปเที่ยวนะคะส่วนใครอยากได้นาฬิกาสมาร์ทวอทช์แบบนี้นะคะที่ฉลาดสุดๆเลยนะคะก็
Maimo watch flow
จ้า โอเคไปก่อนแล้วฉันไปส่งแกที่บ้านแล้วเดี๋ยวฉันเอานาฬิกาให้แกด้วย
เย้ฉันก็เลยพูดเลยว่าฉันอยากได้มาก
แต่จริงๆมันราคาแบบหลักพันนิดๆนะจะซื้อได้
เอาซื้อได้นี่ แต่ไม่ซื้อไงถ้าได้ฟรีก็เอาฟรีดีกว่า
อ่ะใครอยากให้นายการ์ตูนอยู่ด้วยกันอีกก็คอมเมนต์มานะคะ
เย้ นี่บอกมึงกูเป็นปัญญาอ่อนไปเลยอะ
แต่ไม่ล่ะ
<laughs>